สวัสดีครับ ตอนนี้เราขึ้นมาระหว่างทางขึ้นยอดดอยหลวงเชียงดาว ความสูงก็ สองพัน บวกนะครับ ต้องเดินขึ้นไปครึ่งทาง ตรงนี้น่าจะเป็นกดครึ่งทางของทางขึ้นยอดนะครับ ซึ่งออกมาจากหางสลุงจุดกลางเต็นท์ของเรา เราต้องเดินขึ้นไป ความชันนี้สุดยอด เหมือนเนินมรณะประมาณสักห้าร้อยเมตร เราก็ต้องเดินขึ้นไป นี่ดูยอด น่าจะถึงแล้วยังจะต้องมีเดินต่อ จะถึงยอดยัง มีสัญญาณไหม <laughs> อีกนิดเดียวก็จะถึง ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามครึ่ง สี่โมง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกข้างบนครับ อาจจะเก็บรูปดาวเดือนต่างๆมาด้วย สวยมากบรรยากาศ อากาศเย็นสบายแนะนำให้มาครับ โอเค เจอกัน